กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นวันนี้ ห้า หก ตัวเจาะ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง สอง สี่ สาม สี่ สี่ ห้า ห้า สาม ห้า หก หก สี่ เจ็ด สอง และ เจ็ด ห้า ชุดสามตัว สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สอง สี่ ห้า หก สี่ ห้า ศูนย์ เจ็ด และ สี่ ห้า สาม เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ